Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะฮะ ซึ่งเรามาอยู่ใน ID 2 สายฟรีของเรานะฮะ สายฟรีมี ruby 7,000 นะครับน้องๆ ก็ถือว่าเป็นการดอง ruby ที่เก่งมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็อัลเบโดของ LUNG YUT นะครับผมสืบต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับผมก็เปิดได้แบบโอ้โหแบบ600 ruby ออกเลยฮะ แล้วก็ได้อัลเบโดมาแล้วผมก็แบบไปหากบมาจนแบบทำให้มันเป็น9ดาว max ได้ด้วยนะครับผม เฮ้ย แล้วอัลเบโดมันถืออะไรครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยมันถืออะไรฮะ มันถือคาถาหรือว่าถืออะไรครับทุกคน ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวอัลเบโด9ดาว max ครับผมเดี๋ยว เรามาดูกันว่า 9 ดาว max เนี่ยมันจะมีค่าทุยมันจะมีค่าพลังแฝงที่แบบว่าติด cri เหมือนเจ้าตัวไอ หรือเปล่าแล้วก็จะแรงหรือเปล่า มันจะเทียบเท่าไอหรือเปล่าความโกงนะ เดี๋ยวผมจะมา สรุปในความคิดในแง่คิดของผมให้ฟังนะครับผมว่าตัวมันเป็นยังไง skill มันใช้ดีหรือเปล่า skill นี้มันแม่นหรือเปล่า skill นู่นนี่นั่นมันแรงหรือเปล่านะครับผมเกียร์ด้วยนะเกียร์ก็ต้องสืบเนื่องมาจากเกียร์ด้วยนะ ตอนนี้ผมปั้น9ดาว max แล้วใช่ไหมครับมาเราเข้ามาดูกันเลยก็แล้วกันนะสำหรับอัลเบโดน้องสวยตัวนี้นะครับผมน้องสวยจริงนะตาก็สวยแบบ แอบแบลจัดเลยนะแอบแบลจัดเลยนะทุกคนก็เป็น Ranger สายพลังนะฮะเรียกได้ว่าเป็น Ranger สายพลังธาตุน้ำนะครับผมซึ่งธาตุน้ำนี่ก็มีอยู่คือโทวะนะเดี๋ยวเราไปดู skill หนึ่งเลยนะฮะ skill หนึ่งครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนั่นก็คือ skill ประมาณคล้ายๆกับว่า skill มันจะข้ามนะ skill แบบข้าม skill คือแบบมันจะกระโดดข้ามหลังเหมือน เจ้าพวกเอเลนอะไรพวกนี้เหมือนโทวะเลยนะครับเหมือนเอเลนเหมือนโทวะเลยนะฮะแล้วก็มียกเลิกอมตะ damage 30 เท่า แล้วก็มี stun นะฮะ4วินาทีนะอันนี้คือ skill หนึ่งที่โคตรดีเลยนะฮะแต่ใช้งานจริงนะครับผมในตอนรีวิวนะมันจะข้ามดีมันจะ stun ดี หรือเปล่า damage 30 เท่านี่จะแรงหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในด่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตีด่านยากให้ดูด้วยนะแล้วก็ skill 2 สร้าง barrier 4 วินาทีแล้วฮะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผม 60 วินะครับผมต่อ 1 วินาทีนะคือมันทุกๆ 1 วินาทีมันจะฟื้นฟูพลังชีวิต 60% นะก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมไปดู จุดยืนครับจุดยืนมันยืนอยู่ที่จุด150นะครับก็ยืนค่อนข้างใกล้นะฮะ150นะฮะทำ9ดาว max อัตราใช้ skill จะเพิ่มขึ้นมาอีก 5% นะฮะเป็น35% นะอัตราการใช้ skill นะครับผมก็ แล้วก็ cooldown ranger ค่อนข้างโอ้โห skill 1ค่อนข้างนานเลยนะ10วินะครับผมไม่ใช่ cooldown ranger cooldown เวลารอทักษะคือ skill 1มัน cooldown 10วิค่อนข้างนานแล้วก็ skill 2 cooldown 9วิก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับผมแร่ธาตุที่จะเยอะกว่าเจ้าตัว I นะฮะตัว I 1800 แต่อัลเบโด 1840 ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน ความกว้าง skill 1ก็แคบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัว แท้งนะครับผม skill 1มันจะกว้างมันก็ไกลอยู่นะก็แคบอยู่แล้วนะฮะ260 จุดนะฮะ skill 2ก็300นะสร้าง barrier 300นะฮะ300 จุดนั่นเองนะครับผมก็ อันนี้260 จุดก็ค่อนข้างแคบแสดงว่ามันก็ข้ามไม่ได้ข้ามไกลมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะส่วน skill นี้คือ skill สถานะใบ้เมื่อออกปฏิบัติการก็คือมันจะใบ้สายว่องไวนะครับผม ใบ้สายว่องไวแล้วก็ยกเลิกอมตะ skill นี้มันจะแสดงผลทั้ง map เลยนะฮะแต่ว่ามันมีโอกาสติด 50% นะมีโอกาสติด 50% นะฮะใบ้สายว่องไวคือสายว่องไวไม่ได้ออก skill ครับออกมาเฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับก็คือโดนใบ้นั่นเองผมรีได้ต่อต้านการหลงต่อต้านหลงเสน่ห์ก็ถือว่า ดีที่สุดละมั้งดีที่สุดละมั้งหรือฟื้นฟูได้ถ้าจะดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะความสามารถไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันมีความสามารถอันนี้มาชดเชยนะใบ้สายว่องไวนะครับผมซึ่งเราจะใช้ความสามารถนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราสลับร่างเป็น hyper แล้วก็หรือ9ดาวนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยก็แล้วกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะผมต้องใส่สายว่องไวไปในทีมก่อนผมใส่แค่2ตัวก็พอแล้วผมไม่ใส่เยอะมันไม่เท่อะมันไม่เท่ผมใส่ไป2ตัวก็พอเดี๋ยวมาดูกันว่า2ตัวเนี่ยมันจะติดคริขนาดไหนผมขอลองที่ด่าน396เลยนะครับผม396ซึ่งเป็นด่านที่ผมเนี่ยลองประจำอยู่แล้วนะฮะ396นะครับท่านผู้ชมฮะมา396ครับผมไปลองเลยนะฮะ อยากรู้ว่ามันจะตีบอส ตายหรือเปล่าแล้วมันจะข้ามในนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอมันเดินมานะมันจะข้ามหรือเปล่ามันต้องออก skill หนึ่งก่อนนะมันถึงจะข้ามได้นะทุกคน ไปออกมาหนึ่งตัวครับ ปั๊บ บัฟมาครับผมนี่โป๊ะตีไม่ตายนะ มันข้ามหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ข้ามนะมันก็ไม่ได้ข้ามนะ เนี่ย เนี่ยตีก็มีติดคีอยู่นะตีติดคีอยู่นะครับผมปั๊บ มันตายก่อนนะบอสมันตายก่อนนะฮะบอสมันตายก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องไปดู PVP อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเค damage skill ครึ่งหลอดนะครับผม damage skill ครึ่งหลอดเดี๋ยวมาดูจังหวะถ้าเกิดเนี่ยเราใส่ไป2ตัวเนี่ยเหมือนว่ามันจะคีไม่แรงนะเดี๋ยวเรามาลองใส่ทั้งทีมนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาลองใส่สายว่องไวทั้งทีมนะมันก็คือ เราทำ bug นั่นเองครับเราทำไม่ใช่ bug ดิเราทำค่าแฝงนะครับผมปั๊บเนี่ยมันครึ่งหลอดนะ แต่มันไม่ได้ข้ามบอสนะเพราะว่าลูกน้องมันตายก่อนนะเดี๋ยวมาดูตีธรรมดาติด cri ครับผม ตีธรรมดาติด cri นะฮะตีธรรมดาติด cri แต่ไม่ค่อยแรงนะปั๊บเนี่ยสองตีตายเลยก็ damage skill ครึ่งหลอดของบอสด่านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่สายว่องไวทั้งทีมดูนะครับ skill ข้าม เหมือนลูกน้องมันตายก่อนเราเลยไม่ได้เห็นนะเดี๋ยวต้องไปลองดู อีกด่านหนึ่งนะครับผม มาเรามาใส่สายว่องไวกันครับผม test ค่าแฝงกันหน่อยนะทุกคนนะ test ค่าแฝงกันหน่อยนะทุยมา เซลเทรียนะฮะเซลเทรียนะฮะ มา สูงสุดกับ Hyper Ranger มาครับผมนี่ใส่ไปเลยฮะใส่ว่องไวอะไรก็ได้นะ แค่ไปใส่ไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเวโดล่าก็ว่องไวนะกบบินก็ว่องไวก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคแต่เราไม่ปล่อยนะแต่เราไม่ปล่อยมานี่เดี๋ยวมาดูว่า มันจะตีแรงหรือเปล่านะครับมีไปเลย let's go โอเค โอเคมาให้มันเดินดีไหมให้มันเดินดีไหม ผมว่าอยากดูจังหวะมันไม่ออก skill อะ ไป เดินมาแล้วเดินมาแล้วอ่ะ buff 2ตีโป๊ะ ตีโป๊ะ ตีไม่ติดว่ะมันไม่ติดคีว่ะ เอเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยทำไมผมทำถึงไม่ติดคีวะ <laughs> แปลกนะแปลกนะแปลกจริงสายว่องไวปั๊มนี่ damage เอ้ยข้ามอยู่เห็นไหมจังหวะข้ามก็ข้ามอยู่นะแต่มัน ไม่ได้ข้ามแบบ มันไม่ได้ข้ามทุกจังหวะหรือเปล่าครับมันก็ข้ามอยู่นะคือมันกระโดดข้ามไปเลยฮะ อันนี้ถือว่าได้เห็นนะได้เห็นนะโอเค แต่มันติดคริมันไม่แรงเท่าไหร่นะอัปเกรดธาตุผมก็ใส่นะพลังโจมตีผมก็ใส่นะ แต่เหมือนว่าค่า damage คริอะไรเนี่ยมันจะไม่มีผลนะทุกคน มันเป็นค่าแฝงนะฮะไปรออีกทีนึงครับผม ผมใส่สายว่องไวไปหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบผมแล้วผมมองว่ามันไม่ได้แรงมันไม่ได้แรงเท่าไอนะครับผมมันไม่ได้แรงเท่าไอนะอัลเบโด ผมว่าความชอบล้วนๆอะที่ผมปั้นขึ้นมานะความชอบของผมล้วนๆเลยนะฮะ ปั๊มครึ่งหลอดฮะแล้วก็ตีธรรมดาก็ตายเห็นจังหวะติดมันก็ตายอยู่นะตีธรรมดาจังหวะติดมันก็ตายอยู่นะครับผมแต่มันเป็นการซ้ำ damage จาก skill หนึ่งนะมันเป็นการซ้ำ damage จาก skill หนึ่งซึ่งเป็น skill ข้ามนะ damage skill ข้ามนะครับผมอ่ะ damage skill ข้ามนะครับผม คือมันจะทำ damage ก่อนเสร็จแล้วมันก็จะกระโดดข้ามนะครับ มันจะทำ damage ก่อนเสร็จแล้วมันก็จะกระโดดข้ามนะท่านผู้ชมนะสำหรับอัลเบโดนะฮะอ่ะมาขอ test ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะปั๊บ skill 2นะไม่ต้องออก skill นะลูกโป๊ะตีเนี่ย โป๊ะตีเนี่ยเห็นไหมมันติดคีอยู่เนี่ยมันติดคีอยู่แต่มันก็ไม่ได้แรงแบบมันเป็นจังหวะของมันนะทุกคนปั๊มเนี่ยข้ามเห็นไหมข้ามตัวมันข้ามไปเลยอ่ะโอเค ผมมองว่าเนี่ยผมตามที่ผมทดสอบแล้ว skill ค่าพลังแฝงนะมันไม่ได้ติดดีเท่าเจ้าตัวไอนะสำหรับอัลเบโดนะค่าพลังแฝง ติด cri มันไม่ได้ติดดีหรือว่ามันไม่ได้แรงนะฮะมันไม่ได้แรงเท่าไอนะครับผมเดี๋ยวเราไปโหมด hard กันดูนะฮะ โหมด hard นะผมขอลองที่ด่าน132นะครับด่าน132ไปเลยฮะ เราใส่สายว่องไวไปแล้วนะอะไรวะมาไปออกไปเลยฮะไวๆไวๆมาดูที่จะยืนอยู่หรือเปล่า โอ้นี่ stun ทั้งแถบนะ stun ทั้ง map นะสายว่องไวนี่ก็ข้ามแล้วมันเริ่มข้ามแล้วทุกคนเห็นไหมมันเริ่มข้ามแล้วนี่เริ่มข้ามไปรัวๆเลยฮะ แต่ ค่าพลังแฝงไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ แต่มันก็ข้ามอยู่แต่ไม่ได้ข้ามแบบโอ้โหไม่ได้ข้ามแบบโกงแบบเอเลนนะครับผมเห็นไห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 ม มันไม่ได้แรงแบบเอเลนมันไม่ได้ข้ามแบบเอเลนแล้วก็ ค่าพลังแฝงมันไม่ได้แรงแบบไอนะครับผมเห็นไหม เห็นไหม นี่ครับผม ใครบอกว่ามันแรงผมว่ามันไม่แรงเลยนะสู้เทียบเท่ากับไอซ์ไม่ได้นะใครยังไม่ดูไปดูคลิปได้นะรีวิวไอซ์9ดาว MAX นะครับผมเจ้าตัวไอโครงกระดูกครับผมไออาหารหมานะฮะเนี่ยข้ามแล้วข้ามแล้วแต่ต้องปล่อยออกมาเยอะๆจริงๆนะมันถึงจะข้ามเห็นปะ เนี่ยเห็นปะโอ้โหข้ามดีอยู่นะข้ามดีอยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวออกก่อนเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่มาให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม มันโซโล่ด่านนี้ไม่ได้เหมือนเจ้าตัวไอซ์ด้วยนะครับผมเจ้าตัวไอซ์เนี่ยโซโล่ด่านนี้ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงเนี่ยคือ ความแรงคีของค่าพลังแฝงก็ ผมวิเคราะห์ตรงๆเลยตามแบบฉบับตามความคิดของผมนะมันไม่ได้เก่งเท่าไอนะครับผม อ่ะมันไม่ได้เก่งเท่าไอซ์นะฮะแต่ damage นี่ damage skill หนึ่งนี่คือ ครึ่งหลอดของบอสก็คือก็ไม่ได้แรงนะแต่ตีก็ไม่ได้แรงครับผมก็ไม่ได้แรงก็คือเน้นเอามาแบบ เอามาป่วนให้เอามาข้ามหรือเอามาเห็นปะมันโซโล่ด่านนี้ไม่ได้เหมือนไอซ์นะครับผมถ้าเกิดไอซ์ผมทำ9ดาว max อ่ะมันจะตีธรรมดาติดคีแรงมากๆอ่ะเห็นไหมเรียบร้อย ก็ตามนี้เลยนะฮะทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครจะว่ายังไงแต่ผมรีวิวได้แบบนี้นะผมได้แบบนี้อ่ะก็ผมทำได้แบบนี้นะครับผมป้าเดี๋ยวเราลองไป PVP กันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีหลังนะทีหลังเลยนะฮะมา ก็ เดี๋ยวมาลอง PVP สักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะเจอกับตัวตึงเลยนะครับเจอกับตัวตึงเลยเดี๋ยวขอ ปรับทีมนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า PVP เนี่ยอัลเบโดคู่กับเจ้าตัวฟาโลนะครับผมจะไหวหรือเปล่านะในลีกที่เป็นลีกคิดได้พูดว่าเป็นลีกทั่วไปเลยนะไม่ได้ลีกตำนานนะอันนี้เป็นลีกทั่วไปนะครับผมเป็นลีกทั่วไปนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะขอปล่อยตัวเอาแล้วกันนะครับผมอ่ะไออยู่ไหนฮะเอ้ยอัลเบโดอยู่ไหนครับอัลเบโดข้ามมาถึงนี่แล้วนะก็ถือว่ายืนไม่ตายนะยืนไม่ตายข้ามไปเรื่อยๆแล้วลีกทั่วไปใช้งานได้อยู่นะครับตามที่มองเห็นไหมมันก็ข้ามมาเรื่อยๆอยู่นะข้ามมาเรื่อยๆอยู่โอเคเดี๋ยวขอ auto เลยนะครับผมมาลุยกันครับทางนู้นพัดมาแล้วพัดมาแล้วไปเลยครับจังหวะนี้พัดกลับเหมือนกันครับ มา ก็ถือว่าตัวเนี่ยมันข้ามเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันข้ามนะมันจะข้ามมาแบบ มันจะยืนติดอ่ะพอถ้าเกิดมาติดป้อมแล้วคือเอาง่ายๆถ้าไม่พัดก็คือแบบเอาออกยากนะเอาออกยากเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยข้ามมาถึงนี่แล้วเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยมันข้ามมาถึงแบบเนี่ยมันจะเลยป้อมแล้วอ่ะมันจะเลยป้อมแล้วนะแต่ข้ามแต่ผมมองว่าข้ามมันก็ได้ไม่ข้ามสุดเท่าเอเลนนะมันไม่ข้ามสุดเท่าเอเลนนะลีกทั่วไปใช้งานได้นะครับสำหรับ PVP นะฮะลีกทั่วไปใช้งานได้นะครับผม ส่วนลีกตำนานผมยังไม่ได้ลองอะดิผมยังไม่ได้ลองเพราะว่าตัว ID หลักผมยังไม่ได้นะแต่ลีกทั่วไปถ้าไม่มีเอเลนพอเล่นได้นะพอเล่นได้นะครับผมแต่ยังไงผมมองว่าเอเลนก็โกงกว่านะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับสายที่ชนกันนะสายที่ชนกันคือสายพลังเหมือนกันนะผมมองว่าเอเลนยังไงก็โกงกว่านะเอเลนมันกระโดดข้ามแบบ นี่แต่ส่วนไอก็มีข้ามเห็นไหมมันก็มีข้ามอยู่นะทุกคนมันก็มีข้ามอยู่นะฮะ เขาแช่มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับเขาแช่มาแล้วของเราจะข้าม มาข้ามไหมข้ามไหม ข้ามไหมของเรา ไปก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เห็นไหมทุกคนมันก็ยังมาอยู่นะเขาพัดมาแล้วเขาพัดมาแล้วแล้วก็จังหวะพัดกลับเราก็น่าจะได้เปรียบและลีกทั่วไปเล่นง่ายสบายนะถ้าเกิดมีเจ้าตัวอัลเบโดนะฮะอัลเบโดเล่นง่ายสบายเลยนะครับโอเค โอเคก็ถือว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอเลนยังไงก็ดีกว่านะครับเอเลนยังไงก็ดีกว่านะเพราะว่าค่าแฝงของไอเนี่ยผมมองว่ามันธรรมดามากนะมันธรรมดามากนะครับผม นี่โผเรียบร้อยนะฮะสำหรับ PVP แล้วก็ตามที่ผมเห็นเลยนะครับอีกสักหนึ่งเกมอีกสักหนึ่งเกมนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับไป สำหรับลีกทั่วไปแล้วผมมองว่าถ้าเกิด อัลเบโดเนี่ย เล่นได้ดีมากๆนะครับผมยืนได้เลยแหละถึงมา2นะครับผมมา2ก็น่าจะได้อยู่นะครับผม9ดาว max ผมว่าไม่ควรทำนะ9ดาว max ไม่ควรทำนะครับผมสำหรับใครที่ทรัพยากรจำกัด9ดาว max ไม่ควรทำด้วยเหตุผลอะไรประการทั้งปวงคือไม่ควรทำนะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ สำหรับความคิดผมนะส่วนคนอื่นเขาจะบอกเก่งจะอวบอวยยังไงก็ ไม่รู้นะแต่เห็นผมเห็นไหมมันก็ไม่ได้ข้ามแบบโกงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าอัลเบโดนะฮะ แต่ถ้าเกิดไปคู่กับ ฟาโรนี่ก็ได้เรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่เห็นปะเนี่ย <laughs> มันเลยป้อมเลยทุกคนดูดิ <laughs> มันข้ามมันเลยป้อมมาแล้วอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัลเบโดนะสรุปเลยแล้วกันสำหรับ LUNG YUT นะฮะการที่ LUNG YUT รีวิวเนี่ยลีกทั่วไปถึงมา2นะผมว่าใช้งานได้ดีนะครับผม9ดาว9ดาว max นะครับผมก็ถ้าเกิดทำ9ดาว max แล้วเนี่ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ9ดาว max อ่ะมันมองว่ามันไม่คุ้มนะสำหรับเต็ม10ผมให้8นะอัลเบโดนะเต็ม10ผมให้8นะครับผมค่าแฝงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่าแฝงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมก็ส่วน damage skill ก็อย่างที่เห็นเลยแล้วก็ข้ามก็ไม่ได้ข้ามแม่นสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้ข้ามแม่นสักเท่าไหร่นะสำหรับอัลเบโดนะครับผมก็ตามที่สรุปเลยนะครับผม PVP ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเทียบกันกับเอเลนแล้วอัลเบโด ไม่ได้ครึ่งของเอเลนเลยนะครับผมสำหรับ ความข้ามความ skill ข้ามแม่นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับอัลเบโดนะครับผมเต็ม10ให้8นะครับผมค่าพลังแฝงค่าแฝง cri ก็ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็มีจังหวะ ที่แรงบ้างไม่แรงบ้างเหมือนกันมันไม่ได้เสมอไปนะครับผมตามที่เห็นเลยนะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย